เนโปลิตันนะฮะไซส์วันนี้ที่เขาจะทำให้ของเราอ่ะใหญ่ขนาด สี่จุดห้า กิโล สี่จุดห้า กิโลฮะใช่ครับ
สี่สิบห้านาที สองพันห้าร้อย บาท ถ้าหมดกินฟรี ถ้าไม่หมดก็ สองพันห้าร้อย ถ้าไม่หมดก็ สองพันห้าร้อย หยุมหยิมไปเลยอ่ะเท่ากัดของไตนี้ยี่สิบหกจานมันเยอะแบบเยอะมากๆ
สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับ
<laughs> สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านเซนเรียวคุอารีนะครับ ร้านนี้เรียกว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นลับๆเลยเพราะเดินเข้าซอยมาค่อนข้างหายากนะ
ใช่ครับแต่สังเกตง่ายจะเป็นตึกสีดำๆนะฮะครับผม
อ่าแต่ว่าตอนนี้นะครับเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เริ่มเยอะแล้วใช่ไหมครับ ครับผมแล้วยิ่งวันนี้นะครับต้องมากินของทอดด้วย
อืม
มันรู้สึกแบบเหนียวเหนียวคอไงไม่รู้รู้สึกกังวลเล็กน้อยครับ
การที่เรามีเสมหะนี่เราจะกังวลไปหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะกลัวป่วยหรือกลัวอะไรใช่ไหมมีนี่เป็นตัวช่วยฮะ
อะไรครับ
ครับผมแน็กเม็ดฟู่ครับทำให้เราลดเสมหะแล้วก็หายเหนียวคอทำให้ไร้กังวลเลยฮะนี่นะฮะจอม
จอมอ๋อฟองพุ่งขึ้นฟูฟ่องเลย
แก้ว
นอกจากละลายเสมหะนะครับแน็กเมดฟูนะครับยังได้รับการวิจัยด้วยว่าช่วยป้องกันและลดความรุนแรงของโควิดได้ช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของเราปรับตัวได้ดีขึ้นต่อสถานการณ์อย่างนี้ครับ
แล้วแน็กเม็ดฟู่ตัวนี้นะฮะยังเป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนนะฮะนะหนึ่งเม็ดต่อน้ำครึ่งแก้วเท่านั้นพอน้ำใสปุ๊บก็สามารถดื่มได้เลยฮะนี่นะครับใสเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมดื่มนะฮะ
มาครับหมดแก้วครับ
ชุ่มคอ
เออเรารู้สึกแบบโล่งขึ้นมาเลยนะมันเหมือนล้างคออ่ะ
ซ่าๆไม่หวานโอเคพร้อมลุยยัง
โอเคครับพร้อมลุยศึกหนักครับวันนี้ลุยครับ
ครับผม ไปครับครับผมนี่นะฮะคือเมนูของร้านนี้นะฮะที่เรามาร้านนี้ปกติเขาเด่นๆกันที่เป็นเหมือนกับเมนูข้าวแกงกะหรี่เลยเราสามารถเลือกระดับข้าวได้ตั้งแต่แบบหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยกรัมสามร้อยห้าสิบกรัมเยอะสุดเลือกน้ำแกงเลือกท็อปปิ้งเพิ่มได้นะผมเลยทักร้านนี้มาว่าเขาสามารถที่จะแบบเพิ่มให้ผมได้มากสุดกี่กิโลอะไรเงี้ยแต่ว่าเมนูวันนี้ดันไม่ใช่แกงกะหรี่ฮะเมนูใหม่เนโปลิตันนะฮะมันคือพาสต้าญี่ปุ่นผัดกับซอสมะเขือเทศแล้วท็อปปิ้งอ่ะก็เลือกได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นกุ้งเทมปุระทงคัตสึหรือไข่ดาวอะไรพวกนี้ไซส์วันนี้ที่เขาจะทำให้ของเราอ่ะใหญ่ขนาด สี่จุดห้า กิโล สี่จุดห้า กิโลฮะคือเท่ากับ ยี่สิบหก จานปกติเลย
ครับผมอันนี้เขาบอกเขาจะทำเป็น challenge ทิ้งไว้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
สี่สิบห้านาที สองพันห้าร้อย บาท ถ้าหมดกินฟรี ถ้าไม่หมดก็ สองพันห้าร้อย ถ้าไม่หมดก็ สองพันห้าร้อย
สี่สิบห้าทีเฮ้ยน่าลองนะอ่า
ราคาจริงอ่ะ สี่พัน ห้าพัน เลยนะ แต่ทางร้านบอกกลัวคนไม่กล้า
อ่า
challenge เขาเลยบอกสองพันห้าร้อย
ใช่ฮะ
พอ
ครับผมแล้วก็นี่ดูบรรยากาศภายในร้านหน่อย
ภาพนิ่งตรงนี้ก็สวยเลยนะ ชุดโป้งได้ด้วย
อ่าเป็นแนวญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วมีเครื่องดื่มมาด้วย
เมนูที่เด็ดอีกนะฮะ อย่างเช่นแบบพวกปลาเปาทอดไส้แกงกะหรี่อะไรอย่างนี้
อุ้ยน่ากินมากเขาเรียกไอ้นั่นบ้งนี่
นะฮะ
อ่าคาเล่ปังนี่
อันนี้ขายเป็นหนึ่งกล่องมีสี่ลูกราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท แล้วถ้าคนจะมานั่งกินตรงนี้อย่างเงี้ย มันจะ feel โอมากาเสะเลย คือเชฟอ่ะเขาจะนั่งหั่นตรงเนี้ย แล้วก็เสิร์ฟเราเนี้ย โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาอาหาร challenge ของเราเลยฮะ นี่นะฮะ อย่างที่บอกนะ เขาเลือกไซส์ข้าวได้ ไม้เลือกไซส์ข้าวเป็นอะไรฮะ
สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบท็อปปิ้งด้วย
ท็อปปิ้งด้วยอะไรนะไข่ต้มครับอันนี้ไข่ต้ม
ครับผม แล้วก็เป็น
แล้วก็หมูหมูทงคัตสึ
หมูทงคัตสึคือผมว่าจานนี้ผมว่าต่ำๆเลยนะ รวมน้ำแกงรวมไปแล้วผมว่าน่าจะเกือบโลอะ
เอ่อน้ำแกงเขาสองร้อยน้ำแกงเขาสองร้อยกรัม
สองร้อยกรัม
อืมใช่ใช่
โอเค สุดยอดมาก
จัดไป
อีกหน่อยเราจะเห็นเป็น eater ไมนะครับ
นี่นะครับเราก็ได้มาแล้วนะครับเมนูเนโปลิตันภูเขาไฟนะครับจานนี้น้ำหนัก สี่จุดห้า กิโลนะครับใหญ่มาก
ต้องบอกก่อนว่าเนโปลิตันอ่ะมันคือเส้นราเมงญี่ปุ่นนะฮะเราไปผัดเป็นสไตล์สปาเกตตี้อ่าเรียกว่าพาสต้าเส้นสดญี่ปุ่นดีกว่า เพราะว่าเมนูนี้มันเกิดจากช่วงสงครามโลก เมื่อกี้ผมฟังเขาฟุ้งมา แล้วเหมือนกับทหารอเมริกาเข้าไปอยู่ในญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแล้วอยากกินสปาเกตตี้แต่ไม่มีเส้นก็ต้องใช้เส้นราเมงไปผัดสปาเกตตี้แทนครับ
นี่ครับอันนี้เป็นหมูทอดทงคัตสึนะครับนี่
มีราดซอสมาด้วย
ตรงกลางเป็นเทมปุระ แล้วนี่เป็นแฮมเบอร์กนะครับ แล้วก็ตรงกลางมีไข่ดาวอีกหนึ่งฟอง
ครับผมคือท็อปปิ้งอ่ะมันดูไม่ได้สัดส่วนก็จริงแต่ที่จริงอ่ะคนญี่ปุ่นจริงๆอ่ะบางทีเขากินแค่เส้นผัดซอสมะเขือเทศเนี่ยเขาก็กินได้แล้วตามปกติ
อันนี้คือไตปกติดูแบบหยุมหยิมไปเลยอ่ะเท่ากับของไตนี้ยี่สิบหกจานครับผม
ครับแล้วก็นี่อีกหนึ่งเมนูของทางร้านเซตนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะฮะเป็นขนมปังแกงกะหรี่แล้วก็มีแกงกะหรี่ตรงกลางด้วยปั้นลองแหวกไส้ดูป่ะแหวกขนมปังแกงกะหรี่นะฮะ
ดูไส้ด้านใน
อืม อันนี้จะมีไส้เป็นทั้งหมูแล้วก็เนื้อมั้ง เริ่ม challenge เลยไหม
เริ่มเลยครับกติกาอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
สี่สิบห้าทีหมดกินฟรีไม่หมด สองพันห้าร้อย
สามสองหนึ่ง ไป หืม
ลองที่เต้นเอง
อืม เป็นผัดหอมมาก
อืม บอกได้คำเดียวว่าแน่นมาก
ไม่แต่ด้วย
สาวตั้งนานไม่ยุบเลยครับบ้อง
ใช่ไหมแต่ด้วยความที่เขาเป็นเส้นราเมงอ่ะ
อืม
มันจะนุ่มกว่าเส้นสปาเกตตี้
อืม มันเยอะแบบเยอะมากๆ เส้นอย่างเดียวสี่กิโลนะครับจานนี้
คือที่รีบนี่ไม่ได้กลัวกินไม่ทันนะ
กลัวกินไม่หมด มันเยอะมาก
เยอะมาก เฮียเฮียนะ
เก้านาที
เก้านาที
ยี่สิบ ขอยี่สิบ
สิบนาทีผ่านไปแล้วนะครับ
เหลือสามสิบห้านาทีมัน
เต้นคำสุดท้ายครับ เดี๋ยวให้มาเก็บกวาดอีกทีนึง
เส้นสี่กิโลปั้นทำเวลาไปได้สิบสองนาทีครึ่งครับ
ลองที่หมูบ้างนะครับ อืม อร่อยมาก
มา ได้เวลาของท็อปปิ้งนะฮะ ไม่เอา ให้หมูเขานุ่ม
อืม
สิบห้านาทีแล้วครับ
ต่อไปแฮมเบอร์กนะครับ ขออนุญาตใช้มือ โอ้ มันอิ่ม อันนี้อิ่มจริงเนี่ย
อิ่มจริง
อืมแฮมเบอร์กอร่อย
อืมอืม
จุ่มน้ำมูก ลองแฮมเบอร์กจุ่มน้ำแกงกะหรี่นะ มาคำสุดท้ายเต็มหยุดเวลา แรปนะ นี่นะ ขาสุดคือแรปฮะ
เดี๋ยวนี้ครับหมอมัน
ยี่สิบเจ็ดจุดแปดครับ
ของปั้น ของปั้นใช้ไปสิบแปดนาทีครับผม
อืม
อืม
โอเค ตบมือครับ
โอเคครับ ก็หมดไปที่เรียบร้อยนะครับ เมโปลิตัน สี่จุดห้า กิโลนะครับ ปั้นใช้เวลาไปทั้งหมด สิบเจ็ดจุดห้าสอง นาที ส่วนของโป้งประมาณ สิบแปด ยี่สิบ
ครับผมเรียกว่าอิ่มเลยฮะคือเส้นมันเยอะมากแค่เส้นอย่างเดียวก็สี่กิโลกว่าจะกินเส้นหมด
โอ้โห จิ้มลงไป จิ้มเส้นลงไปทีนึงอ่ะ ออกมารอบจาน
ทะลักเลยเส้นอ่ะนุ่มใช่ไหม
อืม
แล้วก็แบบผัดกับซอสอ่ะมันแบบมันหอม
มัน มันไม่หวานเลี่ยนนะ มันกินแบบกินเพลินอ่ะ
ใช่ครับนัวๆถ้าจานอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะโอเค
ใช่
แบบอร่อยเลยอ่ะคนมากินอ่ะ
เฮ้ยแต่จานเนี่ยเห็นคนบอกว่าเป็นอันนี้ยี่สิบหกเติบแล้วจะน้อย ผมขออนุญาตนะครับ
อย่างเงี้ย
แอบมุมอ่ะเนี่ย
แอบมุมอ่ะ
เดี๋ยวผมจะคุยเส้นให้ดูแต่ผมคีบขึ้นมาผมตกใจเลย มันไม่น้อยนะเนี่ย คือ <laughs> เต็มกระทะมันแบวมา <laughs> มันไม่น้อยนะ แต่ว่าวันนี้นะเรากินเยอะขนาดนี้นะครับ ของมันของทอดก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าเรามี
แน็กเม็ดฟู่ฮะตัวนี้นี่มีสรรพคุณช่วยละลายเสมหะลดการเหนียวคอนะฮะตัวนี้ไปร้านขายยาหาแน็กเม็ดฟู่ได้เลยฮะ
โอเคครับ วันนี้ก็จบแล้ว challenge ใครอยากมาทำก็มาทำได้เลยร้านเซนเรียวกุนะครับ เข้ามาจะรู้สึกเหมือนมานั่งอยู่ในร้านอาหารญี่ปุ่นเลยบรรยากาศหลุดเข้ามาเลย ร้านนี้นะครับตั้งอยู่ที่ซอยอารีนะครับ จะเป็นซอยจะเป็นซอยเล็กๆอยู่ตรงข้ามตึกยศวดีนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นตึกสองชั้นสีดำเห็นชัดเลย
อ่า ครับผมโอเคครับงั้นวันนี้ขอตัวไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่อง The Fat
Follow ไอ จี และ TikTok The Fadd Underscore Official
แล้วก็เพจ The Fat บอกว่าด้วยครับ
สวัสดีครับ
ครับ